150 วินาทีสุขภาพดีกับ MEGA We care ตอนความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับโรคเบาหวาน โรคเบาหวานถือเป็นหนึ่งในกลุ่มโรคที่ไม่ติดต่อหรือ NCD ที่เป็นสาเหตุการเสียชีวิตของคนไทยปีละประมาณ 20,000 คนเลยนะครับ และยังเป็นสาเหตุของโรคอื่นๆด้วย เช่นโรคความดันโลหิตสูง โรคหลอดเลือดหัวใจ และพบว่าคนที่เป็นโรคหัวใจและเบาหวานก็มีความเสี่ยงครับที่จะเกิดโรคหัวใจวาย หรือว่ากล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลัน มากกว่าคนที่ไม่ได้เป็นเบาหวานถึง 2 เท่าเลยทีเดียวครับ ถึงแม้โรคเบาหวานจะเป็นโรคที่หลายคนรู้จัก แต่ก็มีคนอีกจำนวนไม่น้อย ที่ยังมีเรื่องเข้าใจผิดเกี่ยวกับโรคนี้อยู่ ดังนั้นเราจะพาทุกคนมาค้นหาความจริง เพื่อให้เข้าใจโรคนี้กันมากขึ้นครับ ข้อแรกกับความเชื่อที่ว่าโรคเบาหวานเป็นโรคของคนแก่เท่านั้น เป็นความเชื่อที่ผิดนะครับ เพราะความเป็นจริงแล้วโรคเบาหวานสามารถเกิดได้กับทุกช่วงอายุขึ้นอยู่กับสาเหตุและปัจจัยส่งเสริมที่ทำให้เกิดโรค โดยโรคเบาหวานประเภทที่ 1 ส่วนใหญ่เกิดในเด็กและคนอายุน้อย ส่วนโรคเบาหวานประเภทที่ 2 ส่วนใหญ่จะเกิดในคนอายุ 45 ปีขึ้นไป แต่ในปัจจุบันครับ เริ่มพบคนเป็นโรคเบาหวานประเภทที่ 2 มีอายุเฉลี่ยที่น้อยลงครับ ข้อที่ 2 กับความเชื่อที่ว่าถ้าเป็นโรคเบาหวานห้ามกินขนมหวานหรืออาหารหวานจัด ข้อนี้ก็เป็นความเชื่อที่ผิดนะครับ เมื่อภาวะน้ำตาลในเลือดสูงทำให้เกิดโรคเบาหวาน คนส่วนใหญ่จึงคิดว่าควรงดอาหารที่มีความหวานหรือมีน้ำตาล ซึ่งความเป็นจริงแล้วสามารถกินได้ครับ แต่ต้องจำกัดปริมาณการกิน และควรเลือกกินอาหารที่มีประโยชน์ รวมถึงการออกกำลังกายร่วมด้วยครับ ข้อสุดท้ายกับความเชื่อที่ว่าโรคเบาหวานเป็นโรคเฉพาะของคนอ้วน ข้อนี้ก็เป็นความเชื่อที่ผิดนะครับ เพราะไม่ว่าจะอ้วนหรือว่าผอมก็เป็นโรคเบาหวานได้ครับ เพราะภาวะเบาหวานเกิดจากหลายสาเหตุ จากทั้งพันธุกรรม พฤติกรรมการใช้ชีวิต การกินอาหารที่มีแคลอรี่สูง น้ำตาลสูง ไม่ชอบออกกำลังกาย มีความเครียด รวมถึงการพักผ่อนที่ไม่เพียงพอ ปัจจัยเหล่านี้สามารถทำให้เกิดโรคเบาหวานได้ทั้งหมดครับ การหลีกเลี่ยงโรคเบาหวานสิ่งจำเป็นที่สุดก็คือการใส่ใจดูแลสุขภาพ และพฤติกรรมการใช้ชีวิต โดยเฉพาะเรื่องการกินนะครับ และยิ่งทำความเข้าใจโรคเบาหวานให้มากขึ้น ก็จะสามารถดูแลตัวเอง และรับมือได้อย่างทันท่วงทีครับ
MEGA We care.